จะพาพา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เราพบกันแบบนี้เป็นรายการอาหารที่ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
นะฮะไม่ธรรมดาจริงฮะ
มันจะธรรมดาได้ยังไง
หาดูที่ไหนไม่ได้ที่จะเจอเราสี่คนในรายการอาหาร เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
อ่า
ที่ว่าเจอในรายการอาหารอย่างเดียวที่ว่าไม่ธรรมดานี่มีเหตุผลนะครับครับเพราะว่าเป็นรายการอาหารรายการเดียวที่เจ้าแฟชั่นที่สุดเลยครับ
ยังไงครับอ่ะ
แน
ถูกต้องครับผม
่
คือต้อง
แรกๆผมมาซื้อมาคนเดียวนะครับ ใส่อยู่คนเดียว
อ่า
เดี๋ยวนี้ดูนะครับครับนี่ฮะคนที่หนึ่งฮะนี่ฮะคนที่สองนี่ฮะ
อ่า นี่ฮะ นี่เนี่ยเออเออเออ
นี่ของผม
ของหนูของหนูอาจจะร้อนช้าไปหน่อย
ทำไมครับ
แต่ก็มาแน่นอน
มาแล้วครับ
เพราะหนูเป็นดีเซลครับ
นี่ เครื่องดีเซล
ครับ
มันไม่ได้แล้วฮะลักษณะนี้คุณอ้อคุณเห็นว่าเป็นไงฮะในการแต่งตัว
อ่า อ่า
คือ
แต่งผมของคุณ
ระดับนี้
เราเราใช้คำจำกัดความว่าเราคือ fashionista นะฮะ
โอ้โห
เออ
ดูจากการทรงผมดูจากการแต่งตัวจากการเลือกของไม่ขยับ
เออ ไม่ไม่ขยับเลยดูสิแข็งปักเลย
ไม่มีไม่มีขยับเลยแต่ที่เราขยับแน่นอนอย่างแน่นอน
ครับ
ครับ
เลยคือ
ครับ
เราขยับใจไปหาท่านให้ใกล้
โอ้
อ่
ชิดขึ้น
โอ้โห
า
ท่านมีปัญหาอะไรก็ตามปรึกษามาได้อาจารย์ของเราพร้อมเสมอ
ตายตาย อ่า
นี่ครับผม
อ่า
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมได้อ่านเจอบทบัญญัติที่เป็นประโยชน์ต่อสามีและภรรยา
ดีมากครับ
เชื่อเถอะครับว่าเป็นประโยชน์มากๆการเป็นศรีภรรยาที่ดีต้องสัญญาและและปรนนิบัติต่อสามีดังนี้
อ่า
อ๋อ
หนึ่ง เมื่อสามีออกจากบ้าน
ครับ
ห้ามถามว่าจะไปไหน
โอ้โห
อ่าไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ผมบอกท่านก่อนเลยนะฮะ ผมเกลียดมากนะผมจะเดินมาจะไปไหนเนี่ย
อ่ะ
อ่า
เฮ้ย
มาไม่ได้
อ่า
เฮ้ย
โอ้โห
อ่า
นี่ข้อหนึ่งนี่ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ใจถึง
อ่ะห้ามถามว่าจะไปไหนให้ถามว่า มีเงินติดตัวหรือเปล่า
อ่า
อ๋ออย่างนี้โอเค อย่างนี้โอเคอย่างนี้โอ้โห
อันเออ อ่า
อย่างนี้โอเค
ต่อต่อต่อ
สอง
อ่า
เมื่อสามีกลับมาถึงบ้าน
อืม
ห้ามถามว่าไปไหนมา
โอ้
เฮ้ย
โห
ให้ถามว่า
ให้ถามว่า
อ่า
หิวหรือเปล่าจ๊ะ
อ่า
โอ้โห เข้าทาง
อ่า
สาม
อ่า
ครับ
เมื่อสามีขอเงิน
เออ
ห้ามถามว่าจะเอาไปทำอะไร
เออ
ให้ถามว่าจะเอาเท่าไหร่จ๊ะ
ให้ถาม
อ่า
โอ้โห ได้อย่างนี้เลยสด
สี่
เออ
เวลาเงินเดือนสามีออกห้ามถามว่า
เออ
เงินออกเท่าไหร่
เออ
เฮ้ย
ให้ถามว่า พอใช้ไหมจ๊ะ
ๆโอ้โห
ห้าเมื่อสามีไม่กลับบ้าน
เออ
เออ
ห้ามถามว่าไปนอนที่ไหนไปนอนกับใคร
เออ เออ
ให้ถามว่าเมื่อคืนหนาวไหม
โอ้โห
จำไว้
หก
เอา
หก
เมื่อสามีไป
มีอีก
โอ้
กับหญิงอื่น
เฮ้ย
เอ้ย
ห้ามถามว่าไปกับใครมา ให้ถามว่าเมื่อคืนเที่ยวสนุกไหมจ๊ะ
โอ้โห ข้อนี้
รับรองว่าถ้าเมียเมียทำได้ สามีคุณรับรองว่าครอบครัวคุณจะเป็นสุขแน่นอน
ถูกต้อง จำไว้ คือประธานโทษท่านผู้ชมขออนุญาตนิดเดียวนะปกติมันก็ไม่ควรจะมาใช้ทีวีเป็นเรื่องส่วน
ฮะ
อ่าใช่
ตัวนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องดูตอนนี้นะครับ
อ่า
อ่า
ดูคนเดียวดูคนเดียวพอนะครับ จำไว้เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหมไม่เข้าใจเดี๋ยวเย็นนี้จะเอาไปให้
อ่า อ่า เดี๋ยวอาต๋อยจะลงทุนซีล็อกสักสองพันใบ
เอ้ยโอ้โห
แล้วก็ขึ้นหอปล่อยทั่วประเทศ
โปย
ไม่ไม่ปล่อยทั่วประเทศโปรยที่บ้านอย่างเดียวโปรยอยู่ที่บ้านเดินไปตรงไหนต้องเห็น
ปล่อยที่บ้าน
ก็ต้องเจอตลอด
ต้องต้องเห็น
ในชีวิตจริงๆมันทำไม่ได้หรอกครับใน
ครับ
ไม่ได้หรอก
ชีวิตจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงมันตรงข้ามหมดเลยครับใช่
เหรอ
ตรงข้ามหมดเลยครับครับแน่นอนครับไม่มีลูกรอดไม่มีลูกรอดเลยนะครับ
เหรอครับ เหรอ ทีนี้เขาถามว่า
ถามมาว่าอะไร
จะไปจังหวัดบุรีรัมย์
อ่า
อ่า
จะกินอะไร
โอ้โห
ครับ
ถือว่าไม่ผิด
อ่า
บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะบางคนไม่ทราบนะนอกจากมีฟุตบอลซึ่งสุดยอดของประเทศแล้ว
โอ้โห
อ่า
นะฮะ
stadium อะไอโมบายสเตเดียม
อ้าวผมต้องนับถือเขาก่อนนะ
อ่ะ ใช่
สีสันจริงๆนะ
ตอนแรกนะตอนแรกนะอยู่ท้ายตารางนะ
ครับ
อ่า
เปิดต้นฤดูกาลมาเนี่ยตอนนี้ขึ้นนะ
อ่า
ขยับมาแล้วบุรีรัมย์
อ่า
สีสันจริงนะสีสันจริง
บอกได้เลยว่า แรงแรงมาก
แรงมากแต่ว่าถ้าไปบุรีรัมย์แล้วไม่ไปกินร้านนี้
ครับ โอ้โห ครับ
ถือว่า
ถือว่าผิด
ร้านจิ้งนำครับหรือที่เขาเรียกกันว่านางรองขาหมูจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถ้ามาจากกรุงเทพมหานครนะครับใช้ทางหลวงหมายเลขสองสี่นะฮะมุ่งหน้าไปอำเภอนางรองครับประมาณหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับธนาคารออมสินสาขานางรองครับถ้ามาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ไม่แวะกินขาหมูที่ร้านจิ้งนำนางรองขาหมูถือว่าผิดครับร้านจิ้งนำนะครับเปิดมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกปัจจุบันนี้ก็หกสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ เริ่มต้นจากเตี่ยครับคือคุณซุยหมงแซ่ลีจนมาถึงรุ่นปัจจุบันคือลูกชายครับคุณสุชาติอิสริยวัฒน์นะครับรับช่วงต่อครับร้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งแต่ถ้ามาที่นี่ไม่สั่งขาหมูหมั่นโถถือว่าผิดครับวิธีทำนะครับเริ่มจากเขาทำความสะอาดขาหมูก่อนนะฮะจากนั้นเนี่ยก็นำไปต้มครับโดยใส่ข่ากระเทียมอบเชยเกลือน้ำตาลเก๋ากี้เครื่องพะโล้และซีอิ๊วดำครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะนำไปต้มประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะฮะก็เป็นอันเสร็จครับเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงนะฮะก็จะมีผักกาดดองปรุงรสนะฮะมีพริกมีกระเทียมนะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้มครับและที่กินคู่กับขาหมูเนี่ยนะก็คือหมั่นโถครับโอ้โหรับรองว่าอร่อยสุดๆครับคุณผู้ชมครับขาหมูที่นี่เขาจะขายกันขาละสามร้อยยี่สิบบาทนะฮะส่วนหมั่นโถเนี่ยขายลูกละสิบบาท ร้านจิ้งนำนางรองขาหมูจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มครับแล้ววันนี้เสิร์ฟอยู่ข้างหน้าเราหมดเลยครับ
มาจิ้งอยู่ที่นี่แล้วนะ
อ่า
ฮะ
สั่งมาเลยบอกว่า เฮีย
ครับ
เฮียขอขอชุดที่แบบว่าคนมาแล้วต่อคิวกินอ่ะก็ชุดนี้เลย
นี่ ชุดนี้นะครับสามร้อยยี่สิบบาทครับชุดใหญ่ครับ
ใช่ครับ
ผมบอกว่าคุ้มนะ
คุ้มมาก
คุ้ม
ผมบอกให้ท่านผู้ชมดูดินี่อย่างนี้สามร้อยยี่สิบไม่คุ้มไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว
อ้าว ขอโทษนะครับเขาตุ๋นตั้งห้าชั่วโมง
ฮะ
ใช
อ่า
ให้เขาไปเถอะครับทั้งขา
่ และนี่ดูมีขาหมูมีหมันโถมีช้างด้วย
อ่า
ไหน
ไม่ใช่
อะไรฮะงา
งาอ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่นะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรครับ
แล้วแต่
ทันนะฮะเขาทันนะเอาเอาแล้วฮะ
ฮะ
ท่านผู้ชมครับเวลาเราไปตามที่ต่างๆรายการ
เอาละฮะ
ฮะ
เราพยายามยิ่งที่จะบอกท่านว่าที่ไหนอะไรอร่อยนะฮะเราส่งของคนของเราไปสืบหาเลย
ใช่ ถูกต้อง
วันนี้เราไปเจอที่บุรีรัมย์เจอจิ้งนำท่านผู้ชมดูเนี่ยนะดูนะปึ๊ดชูแวบดูเลยฮะโอ้โห โอ้โหดูฮะดูของคุณอ๋อโอ้โหโอ้โหคุณอ๋อก็ตัดใหญ่มากเลยนะฮะ
นี่อะไรอะครับ
ดูแน่นมากเลยนะฮะไม่มีพื้นที่เลยครับ
เขาเรียกคากิครับเขาเรียกคากิ อือหือ
เนี่ยดูดิขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ขอโทษจริงๆเพราะว่าตรงนี้มันเป็น
อือหือ
ตัวชิ้นของคากินะครับมันจะเป็นชิ้นเอ็นโอ้โหอยู่ตรงนี้ผ่านลอกกระดูกนะฮะ
อืม อืม
อือหือ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบพวกขาหมูมันโถมากผมว่ามันมันโรแมนติกมากและมันคลาสสิกมากกับการรับประทานแบบโบราณนะฮะ
เนี่ยนะฮะ โรแมนติกมากนี่คือเป็นแบบว่าเป็นกีบกีบเดียวเราใช้กีบเดียว
กีบอ๋อใช่กีบเดียว
ใช้กีบเดียว
อืม
อืม
ผมนี่ถ้าเป็นเนื้อเนื้อผมผมโอเคได้นะครับนิดหนึ่งนะครับ
อืมเออ
จิ้มกับน้ำส้มเขาสักนิดหนึ่งนะ
โอ้โห
หลายท่านอาจจะไม่เห็น
อือหืออร่อย
อร่อย
น้ำส้มอร่อยมาก
อือหือ
น้ำจิ้มอ่ะอร่อยมาก
โทษนะ
ใช่ครับ
จิ้มแล้วมันไม่เลี่ยนเลยครับ
ขออนุญาต
นี่
ขออนุญาต
นี่นี่นี่
อืม เข้ากัน
ดูนี่
อร่อยมาก
เลยอ่ะ
นี่ชิ้นชิ้นตัวผิวนะครับ
โอ้ โห
โอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
เพิ่งชมเพิ่งชมว่าน้ำหนักลดลงนิดนึงแล้วกินอย่างเงี้ย
อร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมอร่อย
ครับอร่อยมาก
อร่อยมาก
มากๆผมไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่ามันจะอร่อยขนาดนี้
อืม
ตอนแรกที่ลูกน้องเอามาบอกบอกว่าจริงๆนะพี่จริงๆนะพี่ผมก็ไม่รู้หรอกครับจริงเลยนำจริงๆอืมจริงนำอร่อยมากนะฮะ
อืมอืม
ย้ำเลยนะฮะนี่คือ นางรองขาหมูอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะถ้าเวลาไปจังหวัดนี้ปุ๊บ
ครับ ครับ
เข้าอำเภอนางรอง
อืม
แวะไปเลยครับโอ้โหอร่อยสุดๆ
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับไปหารับประทานเป็นมื้อเช้าก็ได้หรือมื้อค่ำก็ได้
อืม เป็นความสุขของท่านพัก
ครับ
ครับ
กันสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสอนทำอาหารกันแบบจะจะที่นี่ครัวคุณต๋อยสักครู่เดียวครับ
ครับผม
ครัวคุณต๋อย ขนมกล้วยบวชชีลุงเกษมครับ
ปกติ
ไม่แล้วกล้วยนิ่มลงแต่ว่ามันยังหนืดอยู่ข้างใน
เออยังยังแบบ
เหนียว
จริงเหรอ
ยังเหนียวอยู่
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมมันจะได้ความเหนียวของกล้วยยังอยู่
นิดหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นความอร่อยมันอยู่เต็มถ้วย
อืม
ครัวคุณต๋อย